Hi สวัสดีนักเรียนทุกคน
สวัสดีค่ะคุณครู
เอาละนะคะนักเรียนวันนี้นะคะเป็นวันแรกของการเปิดเทอมนะคะภาคเรียนที่1นะคะตอนนี้นักเรียนก็อยู่ชั้นม.3 กันเลยนะคะทุกคนต้องตั้งใจเรียนให้มากๆนะคะทุกคนคุณครูก็จะบอกกฎกติกาในการเข้าเรียนนะคะก็คือขาดได้3ครั้งนะคะ การเก็บคะแนนของคุณครูนะคะก็คือ100คะแนนเหมือนเดิมนะคะไปพลาด30เก็บคะแนนคะแนนเก็บคะแนนก็คือ70โดยใน70คะแนนนี้ก็คือจะมีสมุดด้วยนะคะสมุดทุกครั้งที่คุณครูสอนสไลด์นะคะทุกคนต้องจดทุกครั้งนะคะไม่งั้นจะไม่มีคะแนนสมุดให้นะคะและทุกคนต้องตั้งใจเรียนไม่ต้องเป็นเหมือนไอด้านะคะก็คือไม่ตั้งใจเรียนถ้าถึงเวลาเก็บคะแนนเนี่ยคือต้องโดนแน่นอนค่ะเอาล่ะเอาสมุดแล้วก็ปากกาขึ้นมาจดนะคะเลคเชอร์สไลด์นะคะเรื่องบุคลิกภาพของนักเรียนในการแต่งตัวนะคะ ถ้าไม่มีอะไรแล้วคุณครูขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะแล้วพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะทุกคน
นักเรียนทุกคนทำความเคารพ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะนักเรียน
เฮ้ยแกขอยืมสมุดที่จดเมื่อกี้หน่อยสิ
ได้เดี๋ยวคาบหน้าเอามาให้ด้วยนะ
โอเค thank you
อ่า
แกนี่สมุดที่เรายืมเมื่อวานเอามาคืนแล้วนะ
เอาจดเสร็จยังอ่ะ
ยังเลยเมื่อคืนเราเผลอเล่นเกมจนหลับเลยอะยังไม่จด
เดี๋ยวอาจารย์ให้ส่งงาน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยเอามาจดใหม่ก็ได้
โอเคได้
โอเค
นักเรียนทำความเคารพ
สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้ก็เป็นสัปดาห์สุดท้ายแล้วนะคะใครที่ยังจดไม่เสร็จก็รีบๆจดนะคะเพราะว่าสัปดาห์หน้าคุณครูก็จะตรวจสมุด
ได้ค่ะคุณครู
ได้ค่ะ แล้วอาทิตย์หน้าตรวจแค่สมุดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าอาทิตย์นี้จะเป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะที่เราจะเรียน
สุไรดาเราขอยืมสมุดแกหน่อยสิ
อีกเยอะไหมอ่ะเพราะอาทิตย์หน้าครูให้ส่ง
เรายังไม่ทำอะไรเลยเดี๋ยวเราไปเขียนคืนนี้
อ๋อโอเคได้
เดี๋ยววันจันทร์นี้เรามาคืนนะ โอเคค่ะ thank you เว้ยทำไงดีวะเรายังไม่เริ่มทำอะไรเลยเนี่ย หรือว่า เราจะฉีกหน้าปกของสุไรดาไปใส่ที่เราอะ ทำไงดีอะฉีกก็ได้ ทำแบบนี้ปะ เย้ในที่สุดเราก็มีงานส่งครูแล้วพรุ่งนี้ เฮ้ยดีใจจังเลย
เอาละค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้คุณครูนัดว่าจะให้ส่งอะไรคะ
สมุดค่
สมุดค่ะ
รีบๆมาส่งกันเลยค่ะบนโต๊ะครูค่ะ
ะ
ค่ะครู
เป็นแถวนะคะตั้งเลยค่ะ
นี่ของหนูนะคะ
ค่ะ ใครที่ยังไม่ส่งรีบๆส่งนะคะ
ไอ้ด้าในสมุดเราอะที่เธอยืมอะ
อ้าววันนั้นมีกระต่ายเข้ามาโทรหาเราว่าขอยืมสมุดแก
เอาเหรอสมุดเราอยู่ที่กระต่ายเหรอ
ใช่
วันนี้กระต่ายไม่มาด้วยอะทำไงดีอะ
อ้าวไม่รู้สิแกเราโทรหากระต่ายดูสิฉันไม่รู้
เดี๋ยว เราจะไปลองคุยกับครูก็ได้ คุณครูคะหนูส่งย้อนหลังได้ไหมอะพอดีว่าสมุดหนูอยู่ที่กระต่ายค่ะพอดีว่ากระต่ายวันนี้ไม่มาค่ะ
ไม่ได้นะเธอต้องทำวันนี้ต้องส่งวันนี้เพราะว่าครูจะเคลียร์คะแนนภายในวันนี้วันเดียว
แล้วหนูต้องทำยังไงคะ
เรื่องของเธอจะไปทำเองไปเคลียร์เอาเองนะกับเพื่อนเธอ
ค่ะ ค่ะ
เอ๊ะ ทำไมลายมือไม่เหมือนของไอดาเลยอะ คุ้นๆเหมือนของสุไรดา ไอดากับสุไรดามาหาครูหน่อยค่ะ
ค่ะครู
สมุดนี้เป็นสมุดของใครคะทำไมชื่อมันเป็นของไอดาแต่ว่าลายมือมันไม่ใช่นะคะครูจำได้ว่าลายมือนี้ไม่ใช่ของไอดา
ของหนู
นี่ของหนูของหนูค่ะครูหนูจำลายมือตัวเองได้ค่ะนี่ของหนูค่ะ
ของหนูค่ะครู
ของหนูค่ะ
สรุปของใครกันแน่ครูจะได้
ของหนู
ของหนู
ตรวจ
ค่ะ
ของหนูค่ะ
ไอ้ด้าเธอ
อะไรของเธอของฉัน
วันนั้นเธอยืมของเรานี่ครูคะครูดูสิลายมือกับเนื้อหาแบบชื่อมันไม่เหมือนกันอันนี้ของหนู
ใช่นั่นแหละคุณครูก็แปลกอยู่ว่าทำไมลายมือหน้าปกกับเนื้อหาข้างในมันไม่เหมือนกันสรุปยังไงกันแน่ครูอยากรู้ แล้วตกลงมันยังไงกันแน่ใช่สมุดสุไรดาหรือเปล่า
ใช่ค่ะหนูขอโทษค่ะครูหนูทำไม่ทันค่ะหนูก็เลยเอาสมุดของสุเรดามาเปลี่ยนหน้าปกค่ะ
แล้วเธอทำแบบนี้เธอรู้ไหมว่ามันเป็นการทุจริตเธอโดยการที่เธอเอาสมุดของสุไรดาแล้วก็มาเปลี่ยนชื่อเป็นของเธอ
รู้ค่ะ สุเรดาเราขอโทษนะที่เอาสมุดแกไปเป็นของฉันน่ะ
ก็จบไปแล้วกับการแสดงในหัวข้อการทุจริตค่ะ
แล้วก็ขอบคุณนะคะทุกคนที่รับชมค่ะไปแล้วนะคะ